โน้ตบุ๊กไว้นายเสมือนสนทอง ตรงนี้ก็ยังมีรอย ตรงรั้วเนี่ย
เฝ้าอยู่คนเดียวตลอดใช่ไหมครับ
แต่พูดถึงถ้าว่า
มันมีรอยงัด
ค่ะใช่
เนี่ยมันเป็นรอยแต่ไม่ได้เขียนไว้ในตัว ในที่ถ่าย
เนาะน่าจะเป็นตรงนี้เพราะว่ามันเป็นรอยเท้าแล้วมันจะคล้ายๆกับตรงเตียงตรงนั้นอะ มางัดเนี่ย
แสดงว่าบานข้างนอกไม่ได้ล็อก
ไม่มั่นใจเห็นน้องที่เขาคือเพิ่งย้ายมาเนาะได้3 เดือนแต่ว่าน้องที่เขาอยู่ก่อนเขาบอกว่าบริเวณนี้มันจะ ล็อกไม่อยู่อะเปิดออกง่ายแล้วทีนี้มาก็มางัดตรงนี้เนาะแล้วนี่เป็นรอยที่เหยียบลงไปเนี่ยค่ะเป็นรอยเท้าเนี่ยเหยียบลงไป ตรงนี้
วางตรงนี้ใช่ไหม
นี่ วางตรงนี้เนาะ
ครับ
ก็หายไป
ตรงนี้ตัวหนึ่งค่ะตรงนี้ตัวหนึ่ง
ตรงหนึ่งแล้วตรงไหนอีก
แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งค่ะ
ทั้งหมดกี่เครื่องครับ
โน้ตบุ๊ก3แล้วก็ตัว all in one 1แล้วก็ตัวควบคุมกล้องวงจรปิดนิดหนึ่งค่ะโดนถอดเนี่ยเห็นแต่ร่องรอย
อืม แล้วตัวกล้องอะครับ มีตรงไหนบ้างที่หาย
ตัวกล้องอะไรกล้องวงจรปิดเหรอคะ
กล้องวงจรปิด
หายแต่ตัวควบคุมค่ะตัวกล้องยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่ อ๋อครับ
ก็เข้ามาก็ มองไปก็ไม่เห็นคอม
น่าจะเมื่อคืนเพราะว่าเมื่อวานเวรเช้าไงออกไป
ที่ตั้งตรงนั้นเนาะก็นึกว่าเอาไปซ่อม โทรไปบอกไอ้น้องเขา
จะคีย์ข้อมูล
จะคีนี่
ก็ ไปเจอแล้วไง
จะไปคีย์ข้อมูลเลยก็โทรไปน้องเขาว่า
ตอนเช้าใช่ตอนเช้าป้าแกสังเกตเห็นคอมนั้นหายไปแต่แกคิดว่าแต่
ก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันว่าหายไปไหน ก็นึกว่าเอาไปซ่อมแล้วเลยน้องเขาว่า
น้องเนี่ยไปซ่อมเพราะว่าเครื่องนั้นมันตำรวจมา
แล้วโน้ตบุ๊กล่ะลองไปดูโน้ตบุ๊กซิก็เลยก็ป้าเข้าไปก็ไม่เห็นโน้ตบุ๊ก
แต่ทีนี้ คือก็ คิดถึงกันอะไรเงี้ย
ครับผมกลางคืนผมก็นอนคนเดียว
เสียงอะไร เข้าตั้งแต่กี่โมง
เข้าหมอกลับผมก็มาแล้ว
แล้วออก
บางคนออก
โดยมาตรฐานก็5
2 โมงกว่า
โมง
อ๋อเท่าไหร่นะ
ครับ2-3 ปีแล้ว
2-3 ปีแล้วอืม
ครับ
บดูแลพี่น้องเนี่ย
เคยมีเหตุการณ์
ไม่เคยมีครับ
ไม่เคยมีเนาะนี่ครั้งแรก
ครับ เพิ่งมามีวันนี้แหละ
แล้วคืนที่นอนเนี่ยสงสัยมีได้ยินเสียงอะไรไหม
ผม <laughs> ก็ไม่ได้ยินเสียง
อืม